สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตประการแรกคือ
สุขภาพต้องแข็งแรง
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่าน
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขภาพพึ่งตนกับแพทย์วิถีธรรมด้วยการมาเป็นหมอดูแลตนเองค่ะวันนี้นะคะยินดีนำท่านพบกับจิตอาสาของเราท่านหนึ่งนะคะในอดีตเนี่ยน้องเคยเป็นมะเร็งมดลูกระยะที่สามใช่ไหมคะท่านจะได้พบกับท่านว่าท่านเนี่ยนำแนวทางของสุขภาพแพทย์วิถีธรรมในการพึ่งตนอย่างไร
ก็จะบอกได้เลยนะคะ น้องจิตอาสาท่านนี้นะคะ ก็สามารถพึ่งตนเองด้วยวัสดุที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ภายในระยะเวลาไม่นานค่ะโรคทั้งหลายที่เป็นอยู่นะคะ ก็หายได้ค่ะ เชิญรู้จักกับน้องต้นหลิวค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านนะคะต้นหลิวแสงอรุณนะคะ ก็ เล่าประวัติความเป็นมาก่อนละกันนะคะว่าเป็นโรคได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกระยะสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ อาการเริ่มแรกของการเจ็บป่วยก็คือ มี เลือดหยดนะคะ ที่ กางเกงในอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองตั้งท้องเพราะว่าแต่งงานมาได้สองปีแล้วนะคะ ทีนี้พอมีเลือดหยดเลยไปเอ๊ะ เป็นอาการของคนท้องหรือเปล่าเลยไปหาหมอให้ตรวจนะคะ ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าไม่ใช่ของคนท้องนะคะ ก็ให้กินยาฮอร์โมน กินไปได้สองเดือนแล้วก็แล้วอาการเลือดมันก็หยุดไปอะค่ะ ทีนี้ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่งานเครียดมาก แล้วก็มีกดดันหลายๆอย่างค่ะ ก็รู้สึกว่าร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกอีกอย่างนึงค่ะที่คือ
ค่ะ
มีเขาเรียกว่าอะไรน้ำคาวปลาค่ะคือเยอะมากแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะ ไม่น่าจะเป็นอะไรก็ก็คิดว่ามันเป็นอาการปกติแต่ว่ามันมันมันผิดปกติแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมีวันหนึ่งตอนเช้าอะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาแบบเลือดมันไหลเป็นน้ำเต็มที่นอนเลย
เยอะ เยอะประมาณน้ำสักครึ่งแก้วได้ไหมคะ
น่าจะหลายแก้วอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้ หลายแก้วเลยเหรอคะ
ค่ะ
และตอนที่เลือดเราไหลเยอะๆ เรารู้สึก ตกใจกลัวไหมคะ
ค่ะก็ตกใจเหมือนกันนะคะคิดว่าน่าจะเป็นอาการผิดปกติของร่างกายอย่างหนึ่งแล้วค่ะก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เอ่อปรากฏว่าไปหาคุณหมอคุณหมอก็เล่าอาการให้ท่านฟังนะคะก็คุณหมอก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วก็อ่าอัลตราซาวด์จะเห็นจุดเล็กๆเต็มมดลูกเลยอะค่ะ
อืม
พออัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บคุณหมอก็เลยให้เอ่อกลับไปบ้านก่อนนะแล้วก็มาฟังผล พอมาฟังผลนะคะตอนที่มาฟังผลเนี่ยเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกระยะสองนะคะตอนนั้นยังเป็นระยะสองอยู่ คุณหมอบอกว่าวิธีการรักษาคือว่า ผ่าตัด ผ่าตัดก่อนนะคะเพราะว่ามันน่าจะมีความเสี่ยงหรอกเพราะว่ามันมันเป็นแค่จุดเล็กๆนิดเดียวเองนะคะ
อืม
แต่พอเอ่อไปผ่าตัดแล้วค่ะ จากระยะสองเป็นระยะสาม
ไปผ่าตัด
ค่ะ
ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะผ่าตัดครั้งเดียวก็เป็นระยะสามเลยค่ะก็รู้สึกว่ามะเร็งมันลุกลามทีนี้เขาจะให้คีโมอะค่ะเพราะว่าของทางแพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหมคะพี่หนองที่พี่หนองก็เรียนทางหมอมาแล้วก็เราก็รู้เลยว่าวิธีการของเราเนี่ย คือมีแค่ผ่าตัดคีโมฉายแสงใช่ไหมคะเขาก็ทำตาม step นะคะด้วยการให้เราไปคีโม ทีนี้ขั้นตอนของการคีโมเนี่ย เข็มแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะให้ไปนอนที่โรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืนนะคะเพื่อดูว่าเอ๊ะคนไข้แพ้ยาหรือเปล่า
อืม
พอหนึ่งคืนปุ๊บให้คีโมครั้งแรกไม่แพ้ยาก็จะเข้าสองสามสี่ต่อไปนะคะของของหนูเนี่ยประมาณหกเข็มอะค่ะที่ว่าที่ว่าจะต้องนั่น ทีนี้หมอก็บอกว่า เออผ่าตัดตอนแรกค่ะที่ท่านแบบผ่าตัดเนี่ยแค่เอาจุดที่เป็นมะเร็งอะค่ะออกก็คิดว่าน่าจะเก็บมดลูกได้เพราะว่าอายุยังยังยังน้อยอยู่อะค่ะ
อืม
ปรากฏว่าหนูก็คือต้องผ่าตัดสองครั้ง
อ๋อ
ก็คือคีโมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะให้ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอามดลูกออกทั้งหมดเพราะว่ามันมันมันเอ่อ
โอ้
ลุกลามว่าอ่า
มะเร็งลุกลามลุกลามอะค่ะ
อืม
ตอนนี้ระหว่างที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเป็นผ่าตัด ระยะเวลาที่เราเป็นครั้งแรกจนถึงผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยนานไหมคะ
ก็คีโมไปประมาณประมาณห้าเข็มอะห้าเดือนคือเดือนเดือนละหนึ่งเข็มอะค่ะ แล้วตอนแรกก็ไม่ไม่ได้แพ้รุนแรงใช่ไหมคะแต่พอให้คีโมไปสักพักเนี่ย ก็มีอาการแบบว่าเหมือนคนธาตุแตกๆค่ะคือลุกเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงศีรษะเลยค่ะรู้สึกว่าเจ็บมากแล้วก็เอ๊ะ
อืม
ก็คิดอยู่ในใจค่ะว่ามันใช่วิธีการรักษาเหรออะไรเงี้ยทำไมมันทรมานจังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอเรา ย้อนกลับไปนะคะรู้สึกว่าเออวิธีการนี้มัน รู้สึกมันทำให้ร่างกายเราแย่ลงกินอาหารก็ไม่ค่อยได้ร้อนในปากแล้วก็เป็นแผลไหม้หมดเลยนะคะ ก็แต่ก็พยายามทำตามที่แพทย์แผนปัจจุบันบอกค่ะจนกระทั่ง เจ้านายก็ เป็นห่วงค่ะท่านก็เลยให้รักษาตอนนั้นเนี่ยหนูใช้คือแพทย์แผนปัจจุบันด้วยแล้วก็มีแพทย์แผนจีนควบคู่กันเพราะว่ามันทนคีโมไม่ไหวอะค่ะ ก็เลยได้ใช้คู่กันสองแผนทีเนี้ย พอจบเข็มที่ห้าแล้วทางแพทย์แผนปัจจุบันนะคะท่านก็จะให้เราไปฉายแสง
ฉายแสง
ในแสงต่ออีกเอ๊ะโทษนะคะปีนั้นนะปีอะไรนะที่หนูเป็นอะ
ใช่ ปีห้าเอ่อตรวจพบปีปีห้าเจ็ดแล้วก็ไปเข้ากระบวนการรักษาปีห้าแปดค่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ทีนี้พอพอจะเข้ากระบวนการฉายแสงค่ะก็ปรึกษาแพทย์แผนจีนนะคะที่เขารักษาควบคู่กันท่านก็บอกว่า
อืม
ผมอยากให้ไปถามคนไข้ที่เขาเคยฉายแสง เพราะว่าผมเคยรักษาคนไข้ที่ไปฉายแสงบริเวณช่องท้องค่ะคือคนไข้เคยมีอาการคือลำไส้เน่า
อืม อืม
ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้ค่ะตอนนั้นหนูก็ทุกข์มากเลยนะคะว่าเอ้ยเราไม่อยากทำแบบนี้อ่ะทำยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วมีความทุกข์มากเลยแบบเพราะมันทรมานจากการผ่าตัดจากการคีโมแล้วจะต้องมาฉายแสงอีกซึ่งรู้สึกว่าถ้าเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วเนี่ยจะต้องเป็นมะเร็งกระเพาะปัสสาวะมะเร็งลำไส้ก็ไม่อยากเป็นนะคะก็เลยทุกข์เกินทนจะเห็นธรรมนะคะที่พระพุทธเจ้าบอกค่ะก็เลยได้หนังสือของท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะหนังสือคนค้นคนที่เป็นเล่มสีเขียวๆอะค่ะ
อืม อืม อืมได้มาได้ยังไงคะ
คุณแม่ส่งมาให้ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดครั้งที่หนึ่งแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ศรัทธาค่ะก็ใช้วิธีการทางแพทย์แผนปัจจุบันไปก็รักษาจนทรมาน
อืม
ก็เลยไปเข้าค่ายครั้งแรกที่สวนป่าตะบนหนึ่งอำเภอตาตาจังหวัดมุกดาหารนะคะพอไป
กี่วันคะขอโทษกี่วันคะ
ตอนนั้นค่ายของอาจารย์ประมาณค่ายเจ็ดวันนะคะค่ายเจ็ดวัน
อืม
แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากคือว่าเฮ้ยที่นี่เหมือนมาเข้าแคมป์อะค่ะไม่เหมือนไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยแล้วทุกคนก็มาออกกำลังกายตื่นเช้าออกกำลังกายสวดมนต์ไหว้พระโยคะมีคนทำกับข้าวให้กินด้วยชอบตรงนี้เพราะว่าตอนป่วยทำกับข้าวกินเองเพราะว่าตอนที่รักษาโรคมะเร็งเนี่ยต้องทำกับข้าวกินเองอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะก็ต้องระวังเรื่องอาหารอยู่แล้วแต่พอไปค่ายเนี่ยก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยซึ่งอาจารย์ก็สอนนะคะตอนนั้นว่าถ้าคุณป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเปรียบเทียบเราค่ะเราคือบ้านมะเร็งก็คือหนูแต่เราอ่ะจะไล่หนูในการเผาบ้านนะคะคือการ
อืม อืม
อ่าคีโมการฉายแสงอาจารย์หมอเขียวท่านเปรียบเทียบว่าเป็นการเผาตัวเองค่ะ
อืม
มันก็เลยได้ได้สติมาเอ๊ะว่าจะทำดีไม่ทำดีค่ะปรากฏว่าค่ายนั้นนะคะเป็นค่ายที่โชคดีมากเลยไปเจอคนไข้ที่เขาฉายแสง
อืม
แล้วเขาแพ้แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เลยเป็นความมั่นใจของเราอย่างหนึ่งว่าเนี่ยถ้าเรามาทำแบบนี้นะเราก็จะเป็นแบบน้องคนนี้แหละ
อืม
เราก็เลยออกจากค่ายแล้วก็เลยตัดสินใจที่ว่าปฏิเสธการฉายแสงนะคะก็ไปบอกคุณหมอว่าเนี่ยขอปฏิเสธการฉายแสงได้ไหมคุณหมอก็เป็นห่วงเราอะเนาะค่ะท่านก็บอกว่าทำไมคุณปฏิเสธการรักษามาตรฐานโลก
อา อืม
ทำไมคุณถึงเอ่อไม่รักษาแบบนี้ผมก็ถามคุณหมอสองคำถามอะค่ะว่ามีคนไข้ที่รักษาแล้วด้วยการฉายแสงแล้วไม่รักษาอีกมีไหมคุณหมอบอกว่ามี
อืม
แล้วการฉายแสงเนี่ยทำให้เป็นมะเร็งได้ไหมคุณหมอบอกว่าได้
อืม
ในสองคำตอบเนี่ยก็ทำให้เราตัดสินใจได้แล้วว่าอย่ารักษาแบบนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นก็ยังลังเลอยู่นะคะเพราะว่าไปเข้าค่ายอาจารย์ครั้งแรกแต่ว่าพ่อบ้านก็ไปด้วยแล้วก็บอกว่าเธอไม่ต้องไปทำหรอกถ้าเกิดไปทำแล้วเนี่ยนะร่างกายเนี่ยมันเสียแล้วเสียเลยนะเราไปทำวิธีการของอาจารย์หมอเขียวก่อนไหมถ้าไม่ดีขึ้นค่อยกลับมาห้องฉายแสงไม่หนีไปไหนหรอก
อืม อืม
อืม
แล้วขอถามอะค่ะคือโดยปกติอะคนทั่วไปอะก็จะเชื่อมั่นในแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม อืม
อะไรที่เป็นจุดทำให้เราตัดสินใจมาดูแลตนเองด้วยวิธีแพทย์วิถีธรรมอะ
คือมันเป็นการทรมานจากการรักษาค่ะคือ คนไข้ที่ได้รับการคีโม บ่อยๆบ่อยๆมันจะมีภาวะที่ร่างกายแบบ ร้อนจัดจนกระทั่งผมร่วงค่ะผมร่วงหนูก็แบบว่าตอนนั้นก็ไม่ร่วงก็ร่วงเยอะนะคะจนมันไม่ไหวแล้วก็เลยไปไปโกนหัวค่ะรู้สึกว่า มันทำให้เบาหัวดีขึ้นรู้สึกว่า ถ้าเรารักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันน่าจะเป็นวิธีการที่เผาตัวเองมากกว่า
อืม
แต่พอไปเจอวิธีการของอาจารย์นี้ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะพฤติกรรมก็คือการ
อืม
ออกกำลังกายกดจุดลมปราณรับประทานอาหารซึ่งเนื้อสัตว์เนี่ย
อืม
ถ้าเป็นไปได้กับผู้ป่วยมะเร็งนะคะเป็นไปได้ก็ไม่ไม่ควรรับประทานหนึ่งเป็นการเบียดเบียนสองเป็นการทำให้เชื้อมะเร็งมันโตขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามารักษาวิธีการเนี้ยน่าจะถูกทางก็เลยเอาชีวิตของตัวเองอะไปพิสูจน์
อืม
เพราะว่ามีจิตตัวหนึ่งคือบอกว่า ตอนที่เราไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะมีคนไข้ที่เขาทรมานจากการ จากการให้ คีโมค่ะแล้วเขารู้สึกว่า
ค่ะ
วิธีการนี้เนี่ยมันทำให้คนไข้เสียชีวิต หนูก็เลยตั้งจิตว่าถ้ามีวิธีการไหนเนี่ยที่คนไข้อะไม่ต้องผ่าตัดเออไม่ต้องคีโมหรือฉายแสงอะจะช่วยบำเพ็ญ ก็เลยเอาตัวเองรู้สึกว่าวิธีการเนี้ยมันจะหายจริงไหม คือที่ค่ายของอาจารย์หมอเขียวค่ะให้ทำอะไร กลับไปบ้านทำหมดเลยคือตอนปีห้าแปดเนี่ยอาจารย์จัดค่ายแค่เดือนละหนึ่งค่ายนะคะ
อืม
เดือนละหนึ่งค่ายแล้วก็นั่งรถจาก กรุงเทพไปเข้าค่ายที่ดอนตันมุกดาหารแถวป่าบนหนึ่งอะค่ะ อาจารย์ให้ตื่นเช้ามา โยคะกดจุดลำปางสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมคะดีท็อกอ่ากินอาหารไม่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะแล้วก็บำเพ็ญความดีไปเรื่อยๆค่ะหนูทำแค่ประมาณนี้ค่ะ
กี่เดือนคะนานไหมคะอืม
สามเดือน สามเดือนก็ไปซีทีสแกนค่ะปรากฏว่า มะเร็งที่คุณหมอบอกว่ามันลุกลามอะค่ะมันหายมะเร็งที่คุณหมอบอกว่ามันลุกลามอะค่ะมันหาย
อืม
แล้วจากที่คุณหมอบอกว่า มันไม่น่าจะหายหรอกเพราะว่ามันคุณเป็นมะเร็งแบบนี้มันมันมันไม่หาย
ค่ะ
แล้วคุณแม่เองที่เป็นพยาบาลค่ะคุณแม่ก็บอกว่าที่แม่เรียนมาเนี่ยมะเร็งระยะที่หายคือศูนย์กับหนึ่งแต่ลูกก็เป็นถึงระยะสามคือลูกต้องตายแน่ๆค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้เรามั่นใจว่าเอ้ย วิธีการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนมันก็ทำให้รักษาโรคได้เพียงแต่ว่าเราจริงจังกับมันมากแค่ไหนเนี่ยค่ะ
ตอนนี้อยากถามอะค่ะว่าก่อนที่เราจะไม่สบายอะค่ะเรามีพฤติกรรมยังไงบ้างคะที่ทำที่เราคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นมะเร็ง
อืม ค่ะคือถ้าจะเทียบช่วงนั้นนะคะพี่กุ้งก็คือว่าเป็นเดือนที่งานเยอะมากแล้วก็ต้องเร่งทำงานใช่ไหมให้ทันกับเวลา แล้วก็ ไม่ได้ออกกำลังกายเลยกินอาหารรสจัดเกิดความเครียดนะคะแค่สามอย่างนี้ค่ะมันเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นมะเร็ง
แค่สามอย่างนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่สุดที่สุดแล้วคือความเครียด
อืม
ความเครียดนี่ทำให้ป่วย ทุกคนทุกโรคเลยนะคะที่เกิดการเจ็บป่วยในความเครียดนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยแต่หนูก็สังเกตเลยว่าออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกกำลังกายอาหารก็กินไม่ดีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แค่สามพฤติกรรมเนี่ยถ้าเราปรับได้เนี่ยหนูว่าร่างกายก็จะดีขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วทีนี้ตอนที่เรามารู้จักกับอาจารย์นะคะมาครั้งแรกอะค่ะ เข้าค่ายครั้งแรกอะค่ะเราเห็นผลไหมคะว่าเฮ้ยพอมาปุ๊บอะเราเข้ามาดูแลแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราดีขึ้นเลย
คือตอนที่มาเข้าค่ายครั้งแรกรู้สึกว่าร่างกายมันเบา พอพอกินอาหารสุขภาพ
เบา
ค่ายเจ็ดวันใช่ไหมคะรู้สึกว่าเอ้ย มันเบาเนื้อเบาตัวขึ้นนะคะก็สังเกตตัวเองได้ว่าเออร่างกายมันเบาๆขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็พอปฏิบัติไปปฏิบัติมาเนี่ย จากที่เคยป่วยบ่อยๆอะค่ะเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ไปทำงานเนี่ยรู้สึกว่าอาการเหล่านี้ก็ลดลงไปด้วยอืม
อืม อืม
แล้วก็แบบสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้นแต่ว่า ตอนที่มาหาอาจารย์เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวประมาณหกเดือนเพราะว่าเราคีโมมาใช่ไหมคะกว่าจะถอนพิษคีโมจากร่างกายก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันน่ะก็เป็นการปรับตัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ
แล้ว ที่เรามาเนี่ยค่ะมาดูแลด้วยวิธีเนี้ยค่ะ เรามาอยู่ที่สวนป่ามาดำริเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเราอยู่ที่บ้านคะ
อ๋อหนู หนูเข้าค่ายเข้าค่ายเจ็ดวันใช่ไหมคะเจ็ดวันเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกจากค่ายแต่ที่ค่ายทำยังไงที่บ้านก็ทำอย่างนั้นเลยนะคะ
แสดงว่าเอาแค่ไปปรับใช้ที่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะใช่แค่เปลี่ยนสถานที่ ก็ตื่นเช้ามาสวดมนต์ไหว้พระตอนนั้นมี YouTube ใช่ไหมคะก็เปิด YouTube ทำตามอาจารย์แล้วก็อาหารก็ทำกินเองแล้วก็ดีท็อกดีท็อกด้วยแต่ความดีที่ทำอย่างเช่นแบบ เอ่อเอาของไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำความดีแต่ว่าไปไปค่ายเนี่ย
อืม
พอไปช่วยทำอะไรก็ช่วยแบ่งเบาค่ายเท่าที่ทำได้อะค่ะ
โอ้เราเป็นผู้ป่วยนะ
ใช่ใช่เราเป็นผู้ป่วยตอนนั้นน่ะหนูอะหัวโล้นเลยนะแล้วก็แบบว่ายัง
อืม
ไม่ ก็ไม่มีผมนะจนก็แซวเลยว่าไปบวชชีมาเหรอลูกอะไรเงี้ยหน้าไม่เหมือนคนป่วยเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นเราช่วยทำอะไรบ้างคะตอนที่เราอยู่ในค่ายอะค่ะ
พออยู่ในค่ายใช่ไหมคะก็ไปแนะนำอ่ะ คุณอาไปมีล้างจานตรงนี้นะคะไปเอาเสือตรงนี้นะคะเป็นแบบคล้ายๆจิตอาสาเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
จิตอาสาฝึกหัด
จิตอาสาฝึกหัด
เออแต่น้องต้นหลิวนี่ตอนนั้นอาหารก็ ก็คือเป๊ะๆทำจริงจังเลยอาหาร
ใช่ค่ะ
อาหารก็ปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะปรุงปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวแล้วก็ไม่มีเนื้อสัตว์เลยอะค่ะก็ที่ค่ายพากินแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย
อืม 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 กินอาหารตามลำดับเป๊ะเป๊ะเป๊ะใช
ใช่ค่ะใช่
่
ค่ะ
ใช่
อืม
แล้วตอนนั้นทรมานไหมคะจากจากคนที่ทานเนื้อสัตว์อะค่ะ
มันเป็นความโชคดีของหนูอย่างนึงคือว่า หนูเจอหลวงปู่ค่ะพ่อครูสมณโพธิรักษ์ค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เอาตั้งแต่เด็กเล็ก
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะก็ก็อยากจะมาใช้ชีวิตแบบแบบท่านนี่แหละมากินอาหารมังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์อ่ะก็เคยกินอาหารไม่มีเนื้อสัตว์มาก่อนแล้วค่ะ
อ๋อ อืม
พอไปเจอที่ค่ายก็สะดุดใจว่าเอ้าทำไมแต่งตัวเหมือนอโศกจังเลยเพิ่งมารู้ว่าอาจารย์หมอเขียวเป็นลูกศิษย์ของพระครูสมณโพธิรักษ์ด้วยแต่ว่าเอ้าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประทับใจว่าอาหารแบบนี้แหละเรากินได้อยู่แล้วไม่ได้ยากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลำบากสำหรับเรื่องอาหารนะคะ
อืม ที่ต้นหลิวบอกอะค่ะว่าแต่ก่อนเป็นคนชอบอาหารเผ็ด
ค่ะ
และตอนเรามาอยู่ค่ายอะค่ะมันจืดจืดสบายอะค่ะ
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูรู้สึกว่าดีสำหรับผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะหนูร้อนมากเป็นมันร้อนขนาดที่ว่าแผลในในปากเนี่ยค่ะ มันจะเป็นดวงดวงค่ะไหม้ ไหม้หมดเลยค่ะ ทั้งข้างนอกข้างในก็ลิ้น แล้วก็ตรงเอเนี่ยมันจะไหม้ไหม้หมดเลยแบบ รู้สึกว่ากินอาหารที่ค่ายมันเย็นนะคะ
อืมค่ะ
น้ำสมุนไพรนี่เย็นก็เย็นอาหารจืดๆก็ดีกับร่างกายเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ากินแล้วสบายมากกว่า
อ๋อแล้วน้องต้นหลิวทำยังไงคือ
แสดง
เราอาจจะกินจืดได้แค่ไม่ไม่นานพอเราหายเราก็อยากจะไปกินไอ้ที่เราอยากกินหรือเปล่าทำยังไงถึงจะยืนระยะยาวมาได้จนสุขภาพดีมาตลอดอะค่ะ
อืมอาจารย์พูดอยู่คำหนึ่งค่ะลดกิเลสรักษาโรค มันยากมากตรงลดกิเลสเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
พอหนูหายเสร็จใช่ไหมคะกลับไปเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่ง มันอยากกลับไปมันก็คือเริ่มกลับไปกินไข่นะคะ พอกลับไปกินไข่สักพักมันก็ได้ได้สติขึ้นมาเอ๊ะ นี่มันทำจนมันหายแล้วจะกลับไปกินไข่ทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยตัดไข่อะพอตัดไข่ได้เนี่ยรู้สึกว่า ก็กลับมากินแบบไม่มีเนื้อสัตว์เพียวๆเลยนะคะแต่ว่าก็อาหารที่ว่าอยากกินก็จะมีเหลือแค่ขนมเหลืออะไรอย่างนี้เพราะว่า มีพี่น้องหลายท่านที่มาปฏิบัติทางนี้แหละแล้วก็ปฏิบัติธรรมแบบ ไม่ได้ลดกิเลสก็กลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิมก็ป่วยเหมือนเดิม
อืม
พอป่วยเหมือนเดิมพอเป็นมะเร็งครั้งที่สองเนี่ย มันก็จะจิตตกแล้วมันจะยากกว่าครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ยค่ะเราก็รู้สึกว่าการปฏิบัติแบบนี้ให้ยั่งยืนก็คือว่าต้องปฏิบัติศีลลดกิเลสด้วยถึงจะเป็นการรักษาที่ยั่งยืนด้วยค่ะ
อืม
แล้ว ผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าเขาสงสัยเอ๊ะยาที่เราได้ยินกันเม็ดหนึ่งเม็ดเก้าเนี่ยพอปฏิบัติจริงๆยากไหมคะ
ไม่ยากเลยนะคะอย่างเม็ดที่หนึ่งก็น้ำสมุนไพรปรับสมดุลใช่ไหมคะ เราก็ดื่มน้ำสมุนไพรปรับสมดุลก่อนรับประทานอาหารก็มีการกัวซาเม็ดที่สามส่วนน้ำลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะเม็ดที่สี่ก็แช่มือแช่เท้าเม็ดที่ห้าก็พอกทา
ค่ะ
เม็ดที่หกก็เป็นการออกกำลังกายโยคะนะคะเม็ดเจ็ดก็อาหาร เม็ดที่แปดก็ธรรมะเม็ดที่เก้าก็ลุกเทลุกพักนะคะ คือตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้ทุกเม็ดนะคะ
อืม
ใช้แค่อ่าออกกำลังกาย น้ำสมุนไพรนะคะดีท็อก อาหาร แล้วก็
อ๋อ
ลุกเทียนลุกพักแต่ฟังธรรมเนี้ยค่ะ
อืม
ใช้ห้าไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครบเก้า อืม
แล้วช่วงที่เรามาใช้แนวของท่านอาจารย์หมอเขียวปฏิบัติตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เรามีความเครียดบ้างไหมคะ
เรารู้สึกว่า มีทางออกของชีวิตอะค่ะเพราะว่า
อืม
เราได้ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์นะคะรู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นคือคนไข้หลายๆคนเนี่ยที่เขามีความกังวลและความเจ็บป่วยเนี่ยเพราะว่า เขาไม่รู้จะหาทางออกที่ไหนดีแต่เรามีทางออกค่ะเรารู้สึกว่าวิธีการนี้แหละมันถูกต้องถูกตรงแล้ว ยิ่งมาปฏิบัติมันยิ่งสบายใจมากขึ้นมากขึ้นมีความผาสุกมากขึ้นด้วยอะค่ะ
ค่ะแล้วตอนที่เรารักษาในแผนปัจจุบันนะคะเราเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ คือเฉพาะค่ามันจะต้องมีค่าอ่า เอ็ม อาร์ ไอ อะค่ะที่ว่าต้องไปเข้าอุโมงค์ ตอนนั้นเนี่ยคิวของโรงพยาบาลรัฐเนี่ยจะเยอะมากแล้วไปต้องไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็เสียเป็นเป็นหลายหมื่นอยู่นะคะ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าแพงมากเลย เสียทั้งค่า เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่าตัดเนี่ย พอดีเป็นเอ่อของโรงพยาบาลประกันสังคมค่ะ ก็เลยเสียค่าใช้จ่ายไม่มาก แต่ว่าการรักษาควบคู่ที่เจ้านายท่านดูแลเนี่ย ก็เยอะเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็หมดไปถ้าถ้าไม่นับเอ่อของของเอกชนที่ที่นั่นก็ก็หลักหลายหมื่น แต่ถ้าบวกของเจ้านายช่วยได้คือเป็นหลายแสนเลยอะค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนที่เขาไม่มีเงินล่ะ เขาจะวิธีการไหนที่เขาจะรักษาตัวเองได้ค่ะ แต่ว่าวิธีการของท่านอาจารย์นะคะ ประหยัดเรียบง่ายทำได้จริง บางคนก็แบบอุ้ยแค่น้ำยานางไปกินอาหารแบบนี้จะหายโรคได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราเทียบแล้ว
อ่า
เราใช้จ่ายกับการที่ดูแลยาเข้าเพชรอะใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่คะ
คือมันประหยัดมากเลยนะคะ คือแต่ก่อนเนี่ยเราก็ซื้ออาหารที่มีเนื้อสัตว์มาใช่ไหมคะ แต่พอเรากลับมากินอาหารที่เป็นพืชจิตสบายค่ะ
อืม
เราประหยัดมากเลยค่ะ เอาสมมติค่าอาหารถ้าถ้าตีเดือนละหมื่นเนี่ย มันก็จะเหลือแค่ประมาณสามสี่พันต่อเดือนนะคะ คือมันลดลงมาลดลงมาเยอะมากเลยทำให้เราประหยัดประหยัดแล้วก็เอ่อในการดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ย
อ๋อ
พอเราประหยัดแล้วเราก็มีตังค์มากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วเอาสามารถเอาเงินนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ได้ด้วยอะไรเงี้ยไปทำประโยชน์ด้านอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันกลายเป็นความทุกข์ที่สร้างความสุขให้เราเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่ไม่เป็นโรคร้ายนะคะ เราก็จะไม่ไม่มีวิธีการดูแลตนเอง แล้วเราก็จะได้ตัวที่ว่าประหยัดด้วย จากที่เคยใช้จ่ายเยอะๆ
อืม
ก็กลายเป็นค่าใช้จ่ายก็ลดน้อยลง
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ นอกจากจะวิธีที่เรียบง่ายนะ เงินไม่ต้องใช้กลับกลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายกลับลดลงด้วยค่ะพี่หน่อง
อืม
แน่นอนค่ะถ้าเป็นค่าใช้จ่ายของน้องต้นหลิวนี่มันน่าจะเหยียบล้านแล้วมั้ง <laughs> แล้วเวลาพึ่งตนเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่อย่างน้องน้องเป็นเภสัชกรนะคะจะเห็นได้ชัดเลยเพราะตัวเองเนี่ยถ้าเกิดเป็นมะเร็งนี่ก็เครียดนะจะต้องไปเฮ้ยโอ้ยเคมีก็ไม่ไหวใช้แสงทั้งสองอย่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าผลผลข้างเคียงของมันคือเป็นสารก่อมะเร็งอะค่ะยังรู้สึกว่าเออถ้าเราไปเจออย่างเงี้ยมันก็คงหาทางออกไม่ได้ก็ดีที่มาเจอตรงแพทย์วิถีธรรมส่วนน้องต้นหลิวเองเนี่ยน้องก็ได้พิสูจน์ตัวเองมาเนาะจากการที่ว่าได้ทำจริงด้วยก็มีอีกอันนึงค่ะซึ่งอาจารย์จะเน้นมากอ่ะอยากจะถามเรียนถามน้องต้นหลิวเรื่องการทำใจด้วยคืออันนึงคือว่าบางคนน่ะเขาไม่ได้แบบมาจริงเขาจริงจังก็จริงแหละแต่ว่าเขาหวังผลไงไม่อาจารย์จะบอกว่าไม่เร่งผลไม่กังวลไม่กลัวโรคก่อนใช่ไหมคะไม่กลัวโรคไม่กังวลไม่ไม่เร่งผลเนี่ยค่ะไม่กลัวตายไม่กลัวโรคไม่กังวลไม่เร่งผลอย่างน้องต้นหลิวเนี่ยก็หายเร็วมากเลยนะภายในแบบว่าสามสี่เดือนสามเดือนอย่างเงี้ยแล้วมะเร็งหายหมดเลยแล้วก็ได้ไปตรวจอีกไหมด้วยเนาะ
อืม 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 สามเดือน อืม
อืม
แล้วน้องต้นหลิวช่วงนั้นทำใจยังไงคะหรือว่ามุ่งมั่นอย่างเดียวที่จะทำเก้าเม็ดนี่แหละแต่ว่าฉันจะหายหรือไม่หายฉัน ก็ดำเนินตามนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงคะ
ค่ะ คือข้อดีของมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยคือเขาไม่เป็นก้อนค่ะพี่หนอมก็คือเขาเป็นเป็นเป็นเยื่อใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็คือเราก็ปฏิบัติแบบนี้แหละทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะหายหรือไม่หายค่ะคือว่า
อืม
เราก็ไปค่ายแล้วก็ช่วยบำเพ็ญไปอ่ะแล้วมีความสุขกับการไปค่ายมากเลยเหมือนกลับไปบ้านค่ะได้แบบบำเพ็ญได้กินอาหารสุขภาพได้ไปเจอพี่น้องกันทำข้าวเรากินมันเป็นความสบายใจ อาจารย์พูดมาประโยชน์นั้นคือใจสบายกายแข็งแรงค่ะ พอเราปฏิบัติแบบนี้เสร็จปุ๊บอะ ด้วยความที่เราสบายใจด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องคาดหวังว่าเออมันจะหายก็ได้ไม่หายก็ได้อะพอไปตรวจปุ๊บเอ้ามันหาย ก็เลยแบบอุ้ยยิ่งดีใจเลยแล้วก็เอาผลแลบเนี่ยค่ะ อ่ามามาโชว์เลยว่าเออเนี่ยไอ้ผลเนี่ยนะมันหายจริงๆนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็มันมี มีเป็นเคสด้วยนะว่า มีหลักฐานทางการแพทย์เลยนะว่าปฏิบัติแบบนี้เนี่ยร่างกายดีขึ้นแล้วก็สามารถรักษาโรคได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะก็เห็นว่าน้องต้นหลิวเนี่ยการไม่เร่งผลและไม่กังวลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งอาจารย์เนี่ยจะเน้นมากหายเมื่อไหร่ก็ได้ไม่หายก็ได้ถ้าท่านที่เข้าค่ายนะคะจะได้ยินอันหนึ่งอาจารย์บอกว่า เรากับโลกนะ มีแต่ชนะกับเจ้าใช่ไหมคะคือถ้าเกิดว่าเราชนะคือโลกหายแต่ถ้าเสมอกันก็คือตายไปตายไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะคือจากประสบการณ์ที่เราเป็นจิตอาสามาด้วยกันเนี่ยเราจะเจอบางทีชาวค่ายค่ะอาจจะมีความกังวล
ตายไปด้วยกัน
แล้วจะหายเมื่อไหร่แล้วฉันจะดีขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเจอประโยคตรงนี้นะคะถ้าพี่น้องได้ยินสิ่งที่น้องต้นหลิวถ่ายทอดมาก็คงจะรู้แนวทางหนึ่งแล้วว่าจะทำใจอย่างไรนะคะประมาณนี้น้องกุ้ง
ค่ะ
มีอะไรเสริมไหมคะ
คือตอนนี้ค่ะ ก็เข้าไปดูใน TikTok อะค่ะ เราก็เห็นมีนะคะ คนไข้อะค่ะ ก็เป็นมะเร็งระยะที่สามเหมือนกันเนี่ย
อืม
เขาก็มาอัดอัดคลิปอะค่ะว่าเขาจะลาตายแล้ว ถ้า น้องต้นต้นหลิวอะค่ะ ที่เคยเป็นผู้ป่วยระยะมะเร็งระยะสามเหมือนกัน เราจะให้กำลังใจกับผู้ที่เป็นมะเร็งเหมือนกันยังไงดีคะ
อืมค่ะก็อย่าท้อแท้นะคะสำหรับผู้ป่วยทุกท่านนะคะคือทางออกมีเสมอนะคะเพียงแต่ท่านปรับพฤติกรรมตัวเองได้นะคะก็อย่างตัวหนูเองเนี่ยคือเป็นคนหนึ่งที่เอาชีวิตมา พิสูจน์ให้ผู้ท่านเห็นนะคะว่าค่ะถ้าเราปรับวิธีการกินการออกกำลังกายการดูแลสุขภาพใจนะคะปรับได้แค่สามอย่างค่ะก็โรคนี้ก็จะสามารถบรรเทาเบาบางได้ด้วยนะคะที่สำคัญคืออย่าท้อนะคะทำไปเรื่อยๆพากเพียรไปสักวันหนึ่งก็จะเห็นผลได้นะคะ ใจสำคัญมากกับการรักษาโรคค่ะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าค่ะใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญสำเร็จได้ด้วยใจนะคะถ้าใจไม่ท้อแล้วนะคะทุกอย่างสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
ก็จะเห็นเลยนะคะว่าน้องต้นหลิวนะคะ ตั้งแต่สัมภาษณ์มาตลอดรายการเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่กุ้งได้ยินจากน้องต้นหลิวตลอดเลยนะคะ ทุกอย่างอะค่ะ บอกว่าสบาย สบายตัว สบาย ได้ยินคำว่าสบายเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะคำว่าสบายเนี่ยนะคะ เป็นต้นเหตุนะคะ ที่ทำให้เราหายจากโรคนะคะ เพราะว่าน้องต้นหลิวไม่ได้ไม่ได้หวังเลยว่าอ๋อทำแล้วจะหาย แต่ทำแล้วสบายอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะกุ้งว่ามันเป็นจุดประเด็นสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เทคนิคในการที่หายโรคได้เร็ว และสิ่งที่สำคัญก็คือใจเลยนะคะ ดูมาทั้งหมดเลยนะคะ น้องต้นหลิวตั้งแต่เราฟังมานะคะ เราจะไม่เห็นความวิตกกังวลเลย เป็นเราก็ไปหาเราก็ทำไปเรื่อยๆ แต่พอเป็นเยอะๆร่างกายไม่ไหวอะค่ะ ที่น้องต้นหลิวมาดูแลยาเก้าเม็ดก็คือว่ามันทรมานกับการที่เราไป เอ่อคีโมแล้วจะจะฉายแสงก็เลยมาดูแลอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะก็ถือว่า เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่ทำให้เราอะค่ะ ได้พบการดูแล การตัวเองค่ะ ด้วยแพทย์วิถีธรรมอะค่ะ
ก็เช่นกันนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่หน่องมองเห็นชัดเจนที่สุดนะกับความ มุ่งมั่นนะคะที่จะมาแนวทางของแพทย์วิถีธรรมเนาะถ้าเราไม่มีความกังวลแล้วเราไม่หวั่นไหวนะคะเช่นปฏิเสธการรักษาแผนนั้นคนส่วนใหญ่นะคะเพราะหน่องเรียนมาแผนปัจจุบันมันเป็นหน้าที่ของทางนู้นที่เขาจะพยายาม หวังดีกับเราค่ะเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะจะให้เรารักษาทางนู้นแต่ว่าเราอะถ้าเราไม่มั่นมั่นคงแล้วเราไม่เชื่อมั่นเราจะหวั่นไหวแล้วเราก็จะกลัวหมอว่าจะว่าอย่างนู้นจะว่าอย่างนี้ซึ่งก็เห็นมาเยอะอะค่ะตรงนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งถ้าพี่น้องนะคะ มีความหวั่นไหวก็มาเข้าค่ายพบกับพวกเราได้นะคะก็จะมาช่วย กับเติมเต็มและให้กำลังใจกันและอีกสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้หรือว่าจะเป็นที่สุดคือฟังธรรมจะเห็นว่าน้องต้นหลิวอะจะ ฟังธรรมจากอาจารย์เยอะมากพวกเราพี่น้องก็เหมือนกันสิ่งตัวนี้สำเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็ณโอกาสนี้นะคะพวกเรานะคะทั้งสามคนก็ขอ กราบขอบพระคุณนะคะที่พี่น้องให้การติดตามแล้วก็ให้พวกเราได้มีโอกาสได้บำเพ็ญในวันนี้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ
ค่ะ